สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ถ้าหากว่าใครเล่น ตัว Wormate โกงเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนนะครับมันจะโกงได้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วมันโกงได้นะครับมันโกงได้ถ้าหากว่าใครที่เล่นแล้วมันโกงมันใครที่แบบเล่นไปแล้วแบบตามเราได้ตลอดเลยอะไรเงี้ย คือว่ามันโกงแบบนี้ครับผมอันนี้คือหน้าจอปกติทั้งสองนะครับอันนี้คือผมควบคุมทั้งสองเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครที่เล่น เกม Wormate ผ่านเว็บไซต์เนี่ยแน่นอนว่ามันโกงได้อยู่แล้วนะครับถ้าหากในมือถือผมไม่แน่ใจนะว่ามันโกงได้หรือเปล่านะครับแต่ผมแนะนำว่า อย่าโกงเลยนะครับผมมันไม่สนุกแน่นอนนะครับแต่ว่า วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่ามุมมองคนที่ โกงนะฮะ และไม่โกงเนี่ยมันเป็นยังไงนะตอนนี้หน้าจอทั้งสองเนี่ยปกติอยู่นะทั้งสองเลยปกติอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ปรับแต่ง เล็กน้อยนะครับปรับแต่งใส่โค้ดเข้าไปเห็นไหมเริ่มแล้วจอด้านซ้ายนะสังเกตดูจอด้านซ้าย ผมจะใส่โค้ดเข้าไปนะครับเพียงแค่ปรับความกว้างนะครับความกว้าง จากนั้นสักพักเดียวผมจะ ใส่ ตัวเห็นไหมผมใส่โค้ดในเรื่องของเปลี่ยนตัวเลขแค่นั้นเองครับเปลี่ยนตัวเลขการมุมมอง นะ เนี่ยอันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ามุมมองคนที่โกงนะครับกับมุมมองสำหรับคนที่ไม่โกงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ใครที่โกงเนี่ยมันจะโกงได้แค่ มุมมอง ความกว้างของจอนะครับจากที่ตัวเล็กเนี่ยมันมองไม่เห็นตัวใหญ่ใช่ไหมก็คือเล่นไปเนี่ยมันสามารถมองเห็นได้หมดเลย นะ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม คือมันจะโกงได้ไงนะครับใครที่มีความรู้ในเรื่องของการเขียนเว็บไซต์เนี่ยแน่นอนว่า ถ้าหากว่าใครเล่นที่ เว็บไซต์ Wormate เนี่ยแน่นอนว่ามันเล่นได้นะมันแก้ไขได้นะ แต่ถ้าหากว่าหลังจากนี้แล้วที่เห็นคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยผู้พัฒนาเขารู้เนี่ยแน่นอนว่าเขาคงปิดฟังก์ชันนี้แน่นอนนะเขาคงจะ ปิดกั้นในเรื่องของการตั้งค่าแบบนี้แน่นอนนะครับ เนี่ยเลยมา คือ มันไม่น่าเลยนะ ถ้าถามว่ามันโกงได้ไหมมันโกงได้นะเห็นไหม นี่คือมุมมองนะมุมมองนี่คือผมเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูเฉยๆนะครับ อย่าเอามาดราม่าหรือว่ามาอย่าเนี่ยแต่ผมปกติก็ไม่ได้เล่นโกงอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าเล่นเนี่ยมันก็คือต้องเล่น stream นะครับ แล้วก็ทำคลิปเนี่ยแน่นอนว่าไม่สามารถที่มันเล่นอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหม เอาง่ายๆคือถ้าหากว่าคลิปไหนที่ เห็นจอนะฮะอัดไปแล้วแบบจออยู่ตรงกลางเห็นไหมจออยู่ข้างบนไอ้ตัวเลขอ่ะแน่นอนว่าสังเกตได้ง่ายเลย คลิปไหนของใครที่จะลงนะครับที่มี การแสดงผลในเรื่องของ ลำดับนะครับลำดับเนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงกลางเห็นไหมตรงกลางจอนะแล้วตัวเล็กๆเงี้ยแน่นอนว่าโกงนะครับแต่ถ้าหากว่าใครที่ มุมมองอยู่ฝั่งขวาสุดเห็นไหมไอ้ที่ว่าตัวลำดับอ่ะ มันอยู่ขวาสุดอย่างเงี้ย มันไม่โกงนะมันไม่ได้โกงนะเพราะมุมมองปกติถ้าเป็นแบบนี้นะครับแต่ส่วนแบบเนี้ยถ้าหายปั๊บปั๊บปั๊บเงี้ยแน่นอนว่าโกงแน่นอนนะครับจุดสังเกตง่ายๆง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับว่า มุมมองถ้าหากคนโกงมันจะเป็นยังไงแล้วก็คนไม่โกงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแค่นี้แหละครับผม